ไทยแลนด์วน loop กลับมากลัวต่างชาติอีกรอบเหตุเพราะโอมิครอนกระจอก เพื่อนๆได้ยินคำว่ากระจอกก็คงรู้นะครับว่าใครเป็นคนพูดลองทายกันดูนะครับว่าเขาสามารถสลับบทได้ดังใจนึกพูดวันหนึ่งก็บอกว่าโอมิครอนกระจอกเรามีทุกอย่างครบวัคซีนยาอะไรครบหมดเลยนะครับแต่พอจะปิดปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องมายกระดับการคุมเข้มต่างชาติตามหัวข้อเพื่อป้องกันโอมิครอน แล้วตกลงใครกันแน่ที่กระจอก เขาเป็นการเล่นละครหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็คืออยากจะปิดก็พูดอย่างนึงอยากจะเปิดก็พูดอย่างนึงแล้วที่รู้สึกว่าวนลูปเพราะว่าการรายงานของตัวเลขโควิดของข้าวต้มตอนนี้เนี่ยไม่ต่างจากช่วงที่โควิดมาใหม่ๆเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเราพอเราเปิด Test and Go แล้วเนี่ยความรู้สึกของเขามันเหมือนไม่ได้ป้องกันอะทีนี้มันระบาดทะลักมาเนี่ยจากคู่สามีภรรยาชาวเบลเยียมซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เนี่ยเอ้าอารมณ์เหมือนเราปล่อยให้เขาเข้ามาโดยเราไม่ได้ป้องกันนะคือหมายถึงคนที่เข้ามาด้วย Test and Go ก่อนหน้านี้นะ เรารู้สึกเราไม่ได้ป้องกันอะไรเลยฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ย Test and Go คือตัวร้าย เราจะต้องยกระดับเราจะอันนี้นี่เอามั่วเอาเองก็คือจากอารมณ์ของข่าวคือเราจะไม่ทำแบบนี้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ป้องกันอะไรเลยต่อไปเราจะกักกักกักแล้วก็กัก นี่คืออารมณ์ของพวกอันนี้สมมุติเฉยๆอารมณ์ของพวกประเทศกันดารที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มีต่างชาติที่หน้าตาไม่เหมือนคนท้องถิ่นเข้ามาเสร็จแล้วก็กลัวว่าเขาจะเอาโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาให้อย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจกันใหญ่เหมือนไม่มีวิทยาศาสตร์ มี2ข่าวนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโออันแรกนะครับอัปเดตโอมิครอนในไทย205ราย คลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดสามีภรรยามาจากเบลเยียม เนี่ยการรายงานข่าวแบบเนี้ยหัวข้ออย่างเงี้ยมันเหมือนโควิดช่วงแรกๆไหมล่ะ ทำไมเราจะต้องมาคลัสเตอร์ได้นะคุณอะไรกันอีกล่ะเราก็เลยเปรียบเทียบไงครับอารมณ์มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมา Test and Go เนี่ยเราไม่ได้ป้องกันอะไรเลยฉะนั้นเราจะต้องกลับมากลัวกันสุดขีดอีกเหมือนเดิม แล้วโอมิครอนก็ทำให้ติดง่ายซะด้วยฉะนั้นตัวเลขการติดโควิดก็เหมือนกับไปวน loop อีกตามเคยอะไรอย่างเงี้ยวน loop เพราะว่าตัวเลขติดเชื้อมันจะเพิ่มพุ่ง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 แต่ว่าตัวเลขการเสียชีวิตต่ำเตี้ยเลียดินนะครับแทบจะไม่มีใครเสียชีวิตจากโอมิครอนเลยมีแค่นิดเดียวเท่านั้นในโลกใบนี้ แต่ของไทยตอนนี้ติด205รายใช่ไหมถ้าเกิดมีรายแรกขึ้นมาล่ะ รายที่2ขึ้นมาล่ะ ครับกำพระกันทั้งประเทศตัวสั่นกันทั้งประเทศไม่ได้บอกนะว่าที่ตัวสั่นกันคือประเทศไหน ข่าวแบบเนี้ยทำให้เห็นว่ากระทรวงเนี้ยเขาเป็นกระทรวงบ้าตัวเลขของจริงเพราะว่าความกลัวโควิดของเขาเนี่ยมันจะมาจากตัวเลขทั้งสิ้น ก็คือตอนนี้โอมิครอนในไทย205รายคลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดสามีภรรยาจากเบลเยียมติดแล้ว25รายอีก180รายเป็นผู้เดินทางจากต่างประเทศเนี่ยกำพระนี่ไง205รายเป็น180รายมาจากต่างประเทศนี่ไงแต่มีพูดอีกข่าวหนึ่งนะประเทศที่เขาตอนนี้ระบาดไปเยอะแล้วเนี่ยหมายถึงโอมิครอนเนี่ยกลายเป็นว่าการติดส่วนใหญ่มาจากในประเทศแล้วประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกแค่10กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มาจากต่างประเทศฉะนั้นถ้ามันไปเยอะแล้วอะ คือถ้ามันยังไม่มาคุณอาจจะจิตตกพยายามปิดประตูปิดหน้าต่างนอนตัวสั่นคลุมผ้าห่มอะไรของคุณไปแต่ว่าถ้ามันเล็ดเข้ามาแม้แต่1รายแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปปิดแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะติดกันในประเทศแต่มันก็ไม่ร้ายแรง ข่าวนี้เราไม่ได้อ่านหมดนะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกนะครับมันเป็นการบ้าตัวเลขของเขาแล้วก็การนำเสนอข่าวแบบพูดจาแบบวนลูปเหมือนโควิดเพิ่งมาใหม่ทั้งที่เราอยู่กับมันมา2ปีแล้ว คลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือ2สามีภรรยาจากเบลเยียมเกิดการระบาดในจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งพบว่ามีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนแล้ว20ราย คือเพื่อนๆคิดว่าเขาจงใจจะวนลูปเพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองอะไรบางอย่าง หรือเปล่าหรือเขาตกใจจริงๆเหมือนพวกประเทศกันดารที่ไม่มีวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะทั้งที่คนพูดเนี่ยแหละคือโคตรของวิทยาศาสตร์เพราะว่าเป็นพวกหมกตัวอยู่แต่ในห้องแลบ แล้วอารมณ์คำว่าสามีภรรยาจากเบลเยียมเนี่ยนะมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นไปกลัวต่างประเทศอีกเหมือนเดิม ทำให้ออฟรู้สึกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนหน้านี้เราก็จะต้องแบบอะไรอะไรก็จะอิงวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนถ้าวิทยาศาสตร์บอกว่ามันไม่ใช่ เราก็จะประมาณว่าเอ้ยมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยเราไม่เชื่อหรืออะไรเงี้ยต้องอิงวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าวิทยาศาสตร์นั่นแหละคือตัวทำพัง เพราะว่ามัวแต่หมกกับอยู่กับตัวเลขฉะนั้นพวกอาชีพที่เกี่ยวกับต้องอิงวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยคือตัวการที่ทำให้โควิดมันไม่จบเพราะว่าเขาก็จะหมกอยู่แต่กับตัวเลขแต่กลายเป็นว่าหลังๆนี้คือเราต้องใช้ sixth sense ของเราเองในการตัดสินชะตาชีวิต มันอาจจะดีกว่าใช้วิทยาศาสตร์ก็ได้เพราะวิทยาศาสตร์ก็คือเอาแต่ปิดไง ครับแล้วก็แต่ละคำของเขาเนี่ยคือต้นต่อว่าทำไมเขาจึงอยากให้มันปิดต่อนะครับถ้าจะให้คาดการณ์อาจมีการแพร่เชื้อจากคนเดินทางต่างประเทศเนี่ยเหมายกเข่งมีคลัสเตอร์เพิ่มได้เนื่องจากแพร่ได้ค่อนข้างเร็วจึงอยากให้ทุกฝ่ายลดความเสี่ยงเพื่อยันสถานการณ์ให้นานที่สุดแม้ว่าสุดท้ายโอมิครอนจะแพร่ระบาดแต่ต้องยันมันให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องถ่วงเวลาให้พวกฉันอะไรสักอย่างให้นานที่สุดขณะเดียวกันอาการก็ไม่ได้รุนแรงเนี่ยเป็นประเทศสองแง่สองง่ามตลอดรู้ว่ามันไม่แรงแต่ก็จะยันมันให้นานที่สุดเพื่อ จากหลักฐานเชิงประจักษ์เท่าที่เห็นไม่ต้องน่าวิตกกังวลแต่คุณพูดให้กลัวที่หดตดหายไปแล้วก็ต้องมาช่วยกันฉีดเข็มกระตุ้นให้เร็วที่สุดก็จะช่วยได้สถานการณ์โอมิครอนทั่วโลกแพร่ได้เร็วกว่าเดลต้าแต่ไม่รุนแรงกับปอด เมื่อมันไม่รุนแรงกับปอดงั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวสิ ปากบอกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกแต่ว่าการกระทำเนี่ยเริ่มจะใกล้เคียงการล็อกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็การล็อกดาวน์แบบจริงๆก็คือแค่ครั้งแรกเท่านั้นแต่ครั้งถัดๆมาโควิด wave 2 wave 3เขาก็ปากแข็งว่าเขาไม่ได้ล็อกแล้วมันก็พังไม่ต่างจากล็อกดาวน์ ตกลงเราเป็นวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าโดยเฉพาะพวกลุงแพทเนี่ยที่ชอบมาแถลงเนี่ยเพราะว่าต่างประเทศเขาวิจัยกันมาแล้วไงเนี่ยฮ่องกงก็บอกว่าเอาเซลล์ของเยื่อบุหลอดลมของผู้ติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยเอามาทดลองปรากฏว่า ถ้าเป็นทางเดินหายใจระดับหลอดลมมันแพร่ขยายเร็วมากและก็เร็วกว่าเดลต้าถึง70เท่าแต่เมื่อลงไปในเนื้อปอดกลับไม่ค่อยทำอันตรายกับเนื้อปอดเท่าเดลต้าเป็นเหตุผลหนึ่งให้เห็นว่าโอมิครอนแพร่เร็วเนื่องจากจำนวนมันเยอะในทางเดินหายใจส่วนบนแพร่ไปยังผู้คนรอบข้างได้ง่ายแต่เขาบอกเองอ่ะไม่ค่อยทำอันตรายเนื้อปอดได้เท่าเดลต้า มันเป็นโอกาสอันดีนะครับคือไม่ได้บอกถูกนะครับที่คนจะได้มีภูมิต้านทานของโควิดเพราะว่ามันติดแล้วมันไม่ร้ายแรงไงคือเราต้องติดเชื้ออ่อนๆเข้าไปเพื่อให้กระตุ้นภูมิต้านทานของเราเขาทำงานไงฉะนั้นมันเป็นโอกาสอันดีมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว ส่วนในอังกฤษก็บอกว่ากรณีติดเชื้อเดลต้าประมาณ 50% ต้องรักษาในโรงพยาบาลแล้วก็ส่วนใหญ่ต้องรักษาตัวมากกว่า1วันแต่พอมาเป็นโอมิครอนเมื่อกี้บอกเดลต้า 50% ใช่ไหมที่ต้องรักษาแต่โอมิครอนมีแค่ 20-25% แล้วก็การที่ต้องนอนรักษาตัวมากกว่า1วันลดลงเหลือ 40% คือเอาเป็นว่าโอกาสจะเข้าโรงพยาบาลก็น้อยกว่าโอกาสที่จะมารักษาตัวก็น้อยกว่าจึงคาดว่าน่าจะทำให้เกิดอาการรุนแรงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเดลต้า ส่วนของอเมริกาก็บอกว่าคนที่เคยติดโควิดมาก่อนหรือได้รับวัคซีนมาก่อนอาจป้องกันโอมิครอนได้ไม่มากอันนี้คือหมายถึงเรื่องของการแพร่ระบาดเฉยๆนะครับแต่เรื่องของความรุนแรงเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือไม่เคยติดเชื้อ รวมถึงวัคซีน booster ทำให้ภูมิมันยกระดับขึ้นไปมากพอที่จะลดการติดเชื้อและอาการป่วยหนักรุนแรง ก็เลยแยกส่วนว่าการกระทำที่ถูกต้องก็คือสิ่งที่เขาจะทำอยู่แล้วหมายถึงพวกลุงแพทในประเทศทั้งหลายเนี่ยนะก็คือเร่งฉีดวัคซีนแต่การกระทำที่ผิดก็คือการปิดประเทศแล้วก็การออกมาคลัสเตอร์ได้นะคุณอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยการออกมาไทม์ไลน์ให้คนกลัวอีกแล้วหรือเขาเชื่อว่าการทำให้คนกลัวเนี่ยจะทำให้คนมายอมฉีดวัคซีน ข่าวต่อมานะครับท่านกระจอกของเรานะครับก็บอกว่าจะต้องยกระดับคุมเข้มต่างชาติเข้าไทยเพื่อป้องกันโอมิครอน ทำไมไม่บอกด้วยล่ะว่าก่อนหน้านั้นคือยังไงคือตอนนี้คือเปลี่ยนความคิดแล้วก่อนหน้านั้นผมพูดผิดผมคิดว่ามันกระจอกแต่ตอนนี้ผมยอมรับมันไม่กระจอกพูดออกมาดิ จะได้เป็นลูกผู้ชายนิดนึงแต่ตอนนี้คือของเก่าทำเป็นลืมเพิ่งพูดไปแค่ไม่กี่วันนี้เอง ท่านกระจอกเขาบอกว่ายอมรับว่ามีความจำเป็นต้องยกระดับคุมเข้มโอมิครอนสำหรับผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเช่นเดียวกับหลายประเทศทั้งยุโรปตะวันออกกลางอเมริกาและแอฟริกา ก็จะโดนยกระดับคุมเข้มกันทั่วหน้านะครับไม่ใช่เฉพาะแอฟริกาอย่างเดียว แล้วจากการที่อ๊อฟเสนอข่าวมาเนี่ยเป็นที่น่าสังเกตว่าเขาจะสลับบทกัน เพราะว่าตอนช่วงเราเปิดเนี่ยท่านกระจอกเนี่ยเขาไม่โผล่มาเลย ไม่มีบทเลยหายไปเป็นเดือนๆหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องเปิดปิดประเทศเนี่ยนะแต่พอจิตตกโอมิครอนเนี่ยเขาโผล่มารัวเลยเหมือนเขาสลับบทกันนะ มาดูว่าในนี้เขาจะมีพูดไหมว่าทำไมจะยกระดับยังไงตอนนี้ในไทยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้ว63รายจากตัวเลขข่าวเมื่อกี้คือบอก205นะจึงมีการพิจารณายกระดับและปรับมาตรการผู้ที่เดินทางเข้าประเทศให้เข้มข้นขึ้นเช่นเดียวกับหลายๆประเทศในยุโรปเช่นเดียวตะวันออกกลางอเมริกาและแอฟริกาเป็นต้น ยังไงคือเราจะปรับตามเขาแต่เขาไม่ได้กักตัวเหมือนเรานะ โดยอาจกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการก่อนและตรวจ RT-PCR เป็นระยะเมื่อพบว่าปลอดเชื้อจึงอนุญาตให้เดินทางต่อได้ ก็มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเนี่ยอาจจะทำให้บางคนเกิดความไม่สะดวกโดยเฉพาะคนที่จำเป็นต้องเดินทางแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่แม้จะผ่านระบบการคัดกรองจากต้นทางก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะไม่พบเชื้อ จึงได้มอบให้กรมควบคุมโควิดจัดทำแนวทางนำเสนอต่อที่ประชุมสบคเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปครับก็กรมนี้ทำก็ไม่มีทางจะสบายใจได้อยู่แล้ว แล้วที่เคยบอกว่าไม่ใช่ท่านกระจอกนี้พูดนะแต่ว่าเป็นลุงแพทอีกคนหนึ่งเขาพูด เขาบอกว่าจะให้เลิก Test and Go เพราะว่าจะให้คนในประเทศได้ฉลองปีใหม่ได้มีความสุขแต่ท่านกระจอกบอกว่าเทศกาลปีใหม่นี้การจัดกิจกรรมต่างๆต้องมีการขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดโดยเฉพาะกิจกรรมรื่นเริงที่มีการรวมกลุ่มจำนวนมากต้องมีมาตรการเสริมความปลอดภัยอย่างเช่นของสุรินทร์เป็นตัวอย่างให้พื้นที่อื่นๆได้มีความเข้มงวดมากขึ้น ไม่รู้ทำอะไรแต่เคยเห็นมาแวบๆว่าอะไรตรวจ ATK ทั้งก่อนและหลังแล้วก็ต้องทำอะไรสารพัด โดยรวมแล้วในนี้ก็ไม่ได้บอกอยู่ดีว่าจะยกระดับอย่างไร นะครับแต่ดูอารมณ์แล้ว <laughs> มันน่าจะยากนะต้องทำใจไว้ล่วงหน้าที่4 มกราคมอยู่ดีๆจะกลับไปใช้ Test and Go มันน่าจะยากเพราะว่าเขาใจเสาะกันมากไง ความหวังเดียวที่เรามีอยู่ก็คือว่าอ้าวเขาอ้างนะว่าจะปิดไม่ให้เข้าแบบ Test and Go เพราะว่าจะเร่งฉีดเข็ม3กันในประเทศก่อน ความหวังเดียวก็คือถ้าเขาฉีดเข็ม3ในประเทศเป็นสัดส่วนที่เยอะเพราะพวกนี้เขาบ้าตัวเลขฉะนั้นเราก็เดาไม่ยาก ก็คือเดี๋ยวพอฉีดกันเยอะแล้วคุณก็ควรจะเปิด Test and Go อีกรอบหนึ่งเพราะคุณบ้าตัวเลขฉะนั้นตัวเลขถึงเกณฑ์แล้วคุณก็ควรจะต้องทำนี่คือความหวังนะครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ที่เข็ม3จะได้เยอะอย่างที่เขาได้พูดเอาไว้ครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ